ពីភាវនាមើលចិត្តមើលខ្យល់ <coughs> ពិចារណាខ្លួនយើង พยายาม ភាវនាឲ្យបាន ធ្វើចិត្តឲ្យវាស្ងប់ មានសេរីជាប៉ុនរឿងភាវនា ពិចារណាឲ្យឃើញជីវិតយើងមែនទែន រឿងភាវនាต้องพิจารณาเรื่องง่ายตลอดเวลา ไปคืนจัดខ្លួនឯងឃើញអារម្មណ៍ខ្លួនឯង វាមានស្ដីទេរបស់កើតពីមនុស្ស មានតែរឿងចិត្តយើងនេះតួសំខាន់ ខ្លួនវាក៏មិនប៉ុណ្ណាទេ បានស៊ីបាននៅវាក៏พอនៅបានតែចិត្តយើងនេះតួសំខាន់ធ្វើយ៉ាងណាយើងនឹង ควบคุมចិត្តខ្លួនឯងឲ្យបាន ពិចារណាខ្លួនឯងឲ្យបាន โลกทุกวัน ยิ่งมีความเจริญสะดวกสบายเท่าไหร่ แต่ปัญหา ความทุกข์ใจ ก็มีมากขึ้นตามมาเท่านั้น ไม่ใช่ว่าโลกมันเจริญเครื่องเอื้ออำนวยความสะดวกสบาย มันพร้อมมันดีทุกอย่าง แทนที่จิตใจของเราจะสบายขึ้น กลับทำให้ใจเรามีแต่ ปัญหามากยิ่งขึ้น เพราะว่าการแสวงหาความสุข จาก สิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หน้าที่การงานทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองหรือเกียรติยศชื่อเสียงก็ตาม สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นอามิส เป็นวัตถุภายนอกเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก สิ่งเหล่านี้ให้ความสุขเราได้เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ใช่ความสุขที่ถาวรและก็ไม่ใช่ความสุขที่ละเอียด มันเป็นความสุขขั้นหยาบ มันเหมือนกับเด็กเล่น ของติดตุ๊กตา เล่นขายของ มันก็เป็นแค่ อารมณ์ ช่วงขณะหนึ่งช่วงขณะหนึ่ง แล้วมันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลา สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่ อะไรเปลี่ยนหรอกก็คืออารมณ์ อันนี้เพราะจิตใจของแต่ละคนจะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไม่นาน มันก็จะเบื่อ แล้วมันก็จะคลาย แล้วมันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ หาใหม่ไม่รู้จักจบ ตาเห็นรูปเหมือนเดิม หูได้ยินเสียงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเรื่องจิตใจ อันนี้แหละ มันเป็นความจริง มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญที่พวกเราต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจ เราก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจตัวเองได้ ไม่สามารถรักษาใจให้เป็นปกติได้ ใจของเราก็จะ หิวโหยต่ออารมณ์ หิวโหยต่อความรู้สึกนึกคิด เราก็จะแสวงหามาตอบสนองไม่รู้จักจบ อันนี้มันเป็นเพียงแค่ความสุข ในชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่แน่นอน แต่ถ้าหากว่าเรา แสวงหาความสุขที่ละเอียดอ่อน เป็นความสุขที่ประณีต เป็นความสุขที่พระพุทธเจ้าท่านปรารถนาที่แนะนำ ให้พวกเราได้เข้าถึงก็คือความสุขที่เกิดจากความสงบ ความสุขที่เป็นความสงบนี่แหละเป็นความสุขที่ละเอียดประณีต เป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับใจของเราโดยตรง เป็นความสุขที่ปราศจากอามิตร ไม่ขึ้นอยู่กับบุคคล ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งของ ไม่ขึ้นอยู่กับสถานที่เวลา เป็นความสุขที่ทุกคน แสวงหาเอาได้ด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติ ด้วยการทำให้มันถึง ทำให้มันเกิดมีขึ้นมา มันต้องทำให้เกิดขึ้นมาจริงๆ ด้วยอาศัยวิธีการปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ เช่นการทำความดีในระดับต่างๆ การทำความดี ในระดับทาน การทำความดีในเรื่องของศีลคือการรักษา กายวาจาของเราให้เป็นปกติ จากนั้นก็พยายาม ศึกษาเรียนรู้ในการที่จะ เข้าใจตัวเอง คนเราถ้าไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยมันจะหาความสุขไม่ได้ เพราะใจของเรามันจะคิด อยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ใจของเราก็จะคิดไปตามเรื่องที่มันเคยชิน คิดไปตามสัญชาตญาณ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็จะ หลงเข้าไปในอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาในตัวเอง เราแก้ไม่จบ เพราะส่วนใหญ่พวกเราไปแก้ที่ปัญหาปลายเหตุ เราไปแก้ที่วัตถุ แก้ที่สิ่งของ แก้เรื่องที่มันอยู่นอกตัวเรา แต่ในทางพุทธศาสนานั้น เราจะแก้ปัญหาได้แท้จริงนั้น เราต้องมาแก้ที่ความเห็น คือทำความเห็นให้ถูกต้อง ต้องให้เห็นความจริงในชีวิตของเรา โดยเฉพาะเห็นจิตเห็นใจเจ้าของเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก จริงๆแล้วใจของคนเราโดยธรรมชาติจริงๆแล้วนั้น เขามีความสงบอยู่แล้ว เขามีความสะอาดอยู่แล้ว ใจเรามันมีความบริสุทธิ์ของมันอยู่ในระดับหนึ่งของมันอยู่แล้วก็เรียกว่าจิตประภัสสร อันนี้แต่เราจะเข้าหาของเดิมของแท้ได้อย่างไรเมื่อใจของเรามันมี อาการที่เรียกว่าความหลงคืออวิชชา เมื่อมีความอวิชชาคือความไม่รู้ความไม่เข้าใจในความจริงของชีวิต ธรรมชาติของจิตเขาคิด เขาเสพเขาเสวยอารมณ์ เราก็จะไปหลงในอาการตรงนี้ เราแสวงหาจนเราตาย ตายแล้วก็ไม่จบก็เกิดใหม่ เกิดมาก็ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เกิด กิเลสตัณหา แล้วก็วิ่งแสวงหาต่อไปไม่จบ จะเกิดกี่ครั้ง กี่ร่างก็ไม่จบ อันนี้มันเป็นหลักของธรรมะเป็นหลักของธรรมชาติเป็นหลักของความจริง แต่ทีนี้เมื่อเรามีพระพุทธเจ้าที่เป็นคนพบ หลัก ความจริงอันหนึ่งที่สามารถออกไปจาก กิเลสวิบากของเราได้เนี่ยก็คือด้วยการมาทำความเข้าใจมันให้ชัดให้ถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกให้ตรง เราก็สามารถที่จะปลด ปล่อย ให้จิตใจของเรานั้น ผ่อนคลายจากความหลงความยึดเกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดแล้วก็เห็นความจริงได้ แล้วใจของเราก็จะปล่อยวางได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เห็นความจริงใจเราปล่อยวางไม่ได้ มันวางไม่ได้ อันนี้ การที่เราจะรู้เห็นความจริงได้เนี่ยมันต้องปฏิบัติ ต้องฝึกหัดต้องภาวนา นี่เช่นให้เราดูลมหายใจของเราพิจารณา พยายามทำให้มันเกิดมีขึ้นมาจริงๆ เป็นงานของจิตใจเรา ถ้าหากว่าเราไม่ทำก็ไม่มีใครช่วยทำเราได้ให้เราได้ อันนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ไม่เหมือนการงานที่อยู่ในโลกภายนอกมันช่วยกันได้ยากลำบากขนาดไหนก็ช่วยกันได้ แต่สำหรับงานการถอดถอนกิเลส ถอดถอนอวิชชา ที่อยู่ในหัวใจหัวจิตของเรานั้น มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะทำได้ คนอื่นครูบาอาจารย์ก็เป็นเพียงแค่ผู้ชี้บอกผู้แนะแนวทางให้เท่านั้น อันนี้ แต่ยิ่งเรามองเห็นแล้วว่าร่างกายเราเริ่มแก่ชรา ความเจ็บความปวดความ เมื่อยความอ่อนกำลัง อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณของความแก่ชราความเสื่อมความทรุด อันนี้ และในที่สุดมันก็ต้องไปหาความตายเป็นความจริงอย่างแน่นอน อันนี้ ถึงเราจะรู้แต่ถ้าเรารู้ไม่จริงมันก็รู้อย่างแบบ ทั่วๆไป เป็นความรู้อยู่แต่มันทำใจไม่ได้ เมื่อเวลานั้นมาถึงหรือเมื่อคนที่เรารักพลัดพรากจากไป เราก็ต้องเสียอกเสียใจ ทำใจไม่ได้ มันก็ก่อให้เกิดเป็นปัญหาเป็นความทุกข์ แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นของจริงที่มีอยู่ในโลกและเป็นของจริงที่จะต้องเกิดขึ้นกับคนทุกๆคน แต่ถ้าเราอาศัยสิ่งที่เป็นความจริงเหล่านี้ มาประพฤติมาปฏิบัติด้วยการพิจารณาให้เห็น ให้เห็นจริงๆใจเราก็จะค่อยคลายผ่อน ถ่ายออกลดละออก จนในสุดมันก็ค่อยเบาค่อยบาง เราก็ค่อยเข้าใจชัดค่อยเห็นความจริงเรียกว่าถ้าเราเห็นความจริงมากเท่าไหร่ เราก็จะมีปัญญารู้มากเท่านั้นรู้มากเท่าไหร่ใจเราก็จะผ่อนคลายออกมากเท่านั้น อันนี้เป็น ความตรงไปตรงมาที่สุด นี่เรียกว่ามันเป็นความจริงเป็นความตรงที่สุด มันอยู่ที่ว่าแล้วแต่ใครจะทำได้ ใครทำได้มากเท่าไหร่ก็ย่อมประจักษ์อยู่ในใจของตัวเองเท่านั้น ใครทำได้มากเท่าไหร่ความสุขสงบก็ย่อมเกิดขึ้นมากเท่านั้น โลกก็จะเป็นอย่างไรมันเรื่องของโลก โลกมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ มันเป็นมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนก็แล้วแต่ อันนี้ กิเลสกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน โลก กับธรรมมันก็อยู่ด้วยกัน ความเกิดเกิดมาก็ต้องตาย ความมืดก็ต้องมีสว่าง สูงต่ำ ขาวดำ สิ่งเหล่านี้มันเป็นของประจำโลกอยู่แล้วเราหลีกเลี่ยงนี้ไม่พ้นเราไปแก้ให้ไม่จบหรอก อันนี้พระพุทธเจ้าก็แก้ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าก็บอกทางให้ คนไหนที่มีสติมีปัญญาฟังแล้วรู้เข้าใจก็เอามาประพฤติปฏิบัติก็แล้วก็ย่อมเห็นผลได้ อันนี้พวกเราเองก็เช่นกันเมื่อพวกเรามี โอกาสได้ยินได้ฟังได้ศึกษา ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าแล้วพวกเรา พิจารณาดูเอาเมื่อเชื่อแล้วก็พยายาม ใช้เวลาช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ร่างกายเรากำลัง อยู่ใน โอกาสที่จะให้เราปฏิบัติได้เราก็ต้องรีบทำเอา เพราะถ้าเรามัวประมาทชะล่าใจ มันก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้กับความตาย หรือความเจ็บ อันนี้ ความป่วยอะไรต่างๆเนี่ยมันเอาแน่นอนกับมันไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อตอนนี้พอเรายังพอใช้ร่างกายเราได้เราก็พยายาม เตือนตัวเองบอกตัวเองสอนตัวเอง อันนี้สอนคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับที่เราสอนตัวเราเอง เตือนตัวเราเองให้เห็นความจริง ที่เรากำลังเดินทางเข้าหามัน ถึงแม้ว่าเราไม่เต็มใจไม่อยากจะไปแต่ความจริงมันก็เป็นสิ่งที่เราหนีไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงบอกให้เราต้องศึกษามัน เรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์นี่ให้กำหนดรู้คือปัญหาทุกอย่างให้เราศึกษาทำความเข้าใจให้ชัด ให้เห็นจริงแล้วเราก็จะแก้ไขได้ โดยเฉพาะการแก้ที่ใจเราคือแก้ที่ความเห็นให้ถูก ถ้าเราแก้ที่ความเห็นไม่ถูก อันนี้เราไปแก้ไม่ได้แต่ข้างนอก แก้อีกกี่ ร้อยภพพันชาติก็แก้ไม่จบ แต่ถ้าผู้ใดสามารถที่จะ แก้ใจเจ้าของได้ ปัญหาทุกอย่างก็จะค่อยคลายตัวออก สิ่งที่ผูกมัดใจเราให้เป็นทุกข์เป็นปัญหาก็จะหมดไปเบาไป แล้วเราก็จะเห็น เห็นความจริงที่มันปรากฏขึ้นกับใจของเราเอง ในชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้นในการเป็นอยู่ เราก็จะไม่ตกเป็นทาสกระแสของโลกของสังคมที่เขา สมมติบัญญัติขึ้นมาไปตามยุคตามสมัย เปลี่ยนแปลงไปตามกาลตามเวลา เอาแน่นอนกับมันไม่ได้เลยสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ไม่ใช่สาระที่แท้จริงที่เราจะ ไปทุ่มเทจนลืมความจริงของชีวิตว่าคนเราเกิดมานั้น ก็ตายด้วยกัน มีความแก่มีความเจ็บ มีการพลัดพรากมีการสูญเสีย มีความผิดหวัง อันนี้ สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ประดับโลก แต่ความจริงที่เหนือความจริงอื่นก็คือ สัจธรรม ถ้าเรารู้เราเข้าใจเราปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง เราก็ย่อมเห็นเอง ความสุขที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราความสุขที่เป็นความสงบ กับความสุขที่เป็นอมิตร ความสุขที่ต้องอาศัยวัตถุสิ่งของจากภายนอกเราก็ย่อมประจักษ์ด้วยตัวของเราเอง เป็นปัจจตังคือเป็นของที่เรารู้เองเห็นเอง เข้าใจเอง อันนี้ ถ้าเรารู้เราเห็นเราเข้าใจเราก็ยิ่งมีความเชื่อมั่น มั่นใจใน หลักธรรมะคำสอนของศาสนา และเราก็มีกำลังใจมีความศรัทธาที่เป็นกำลัง มีความขยันหมั่นเพียรในการที่จะประกอบ และทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าหากไม่เช่นนั้นพลังกำลังความศรัทธาของเราก็จะลดลด ถอยลงไป ความเพียรความพยายามของเราก็จะลดลงไป เบาไปเบาไปจนในที่สุด เราก็อาจจะลังเลและสงสัย ในธรรมะคำสอนของพุทธศาสนา ว่าทำไมมันจึงทำแล้วไม่เกิดผลกับเรา ความเชื่อของเราก็จะงอนแง่นคลอนแคลน ไม่มั่นใจ และในที่สุดเราก็สับสน ลังเลต่อหลักธรรมะคำสอนของศาสนา อันนี้ และ ดีไม่ดีถึงกับหมดศรัทธาไปเลยก็ได้ ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อมีความศรัทธา <coughs> ก็ให้รีบทำรีบปฏิบัติ เพราะความเชื่อความศรัทธานี้ก็เอาแน่นอนไม่ได้มันเป็นเพียงแค่อารมณ์ความรู้สึกของใจเรา มันเปลี่ยนแปลงได้ ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธาและให้รีบพยายาม ปฏิบัติพยายามทำเอา ไม่ว่าความดีในด้านไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา หรือความดีอื่นๆเราก็ต้องรีบขวนขวายทำเอา อันนี้ ให้มันได้ พยายามเอาความดีมาเป็นอารมณ์ใจของเราเรียกว่าบุญ ความดีที่ทำแล้วสบายใจเป็นความสุข อันนั้นเรียกว่าบุญ เราก็มีโอกาสที่จะทำบุญได้ตลอดเวลาถ้าเรารู้เราเข้าใจ ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรมากหรอก มันมากเพียงแค่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ซึ่งก็ไม่นานหรอกแต่ละคนก็ไม่เกินร้อยปี แต่ความจริงอะโลกใบนี้มันเกิดมาไม่รู้กี่พันล้านปีแล้ว นี่โลกแตกดับมากี่ครั้งก็ตามแต่ดวงจิตวิญญาณของเราไม่เคยแตกดับ ไม่เคยหมด อันนี้จะหมดได้ก็เพียงแค่หมดกิเลสถ้าหมดกิเลสแล้วก็ไม่ต้องก่อให้เกิดภพชาติอีก มันก็เป็นความสะอาดบริสุทธิ์ที่เรียกว่าธรรมธาตุ แต่ถ้าหากว่าพวกเราไปไม่ถึงพวกเราก็ยังวนเวียนอยู่ไม่มีการไม่มีเวลา หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ปัญหาก็มีอยู่อย่างนี้แหละ หนักมั่งทุกข์บ้าง แต่ตอนนี้พอเราเป็นมนุษย์ก็ยังดีกว่าที่จะไปเป็นอย่างอื่น ในภพภูมิอื่นที่ต่ำกว่ามนุษย์เช่นสัตว์เดรัจฉานพวกเปรตอสุรกาย สัตว์นรก ไอ้นั่นเขาต้องเผชิญกับทุก เวทนาหรือทุก วิบากล้วนๆแต่พอเราเป็นมนุษย์มีโอกาสที่จะได้เลือก ในการที่จะกระทำความดีก็ได้ ความชั่วก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คนไม่มีใครปรารถนาความชั่วหรอก ทุกคนปรารถนาความดีแต่ที่ทำ ดีไม่ได้หรือทำดีไม่เป็น อันนี้ก็เพราะความเข้าใจผิด ความเห็นผิดความหลงผิดนั่นเองที่ทำให้เราต้องประกอบกรรมชั่ว อันนี้ แต่กรรมชั่วกรรมดีมันย่อมเป็นสัจธรรมของมันอยู่ในตัว เรารู้ไม่รู้ก็ตามเราเห็นไม่เห็นก็ตามคนอื่นเห็นไม่เห็นก็ตามคนอื่นรู้ไม่รู้ก็ตาม มันจะก่อให้เกิดผลเป็นวิบาก ของมันอยู่อย่างนั้นมันเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติเป็นสัจธรรมของมันอยู่อย่างนั้น อันนี้จึงขอให้พวกเรา พยายาม เอาไปปฏิบัติที่บ้าน ที่พวกเรา ยังมีชีวิตอยู่หรือปฏิบัติให้มันได้ตลอดชีวิตทุกอิริยาอาการ จะอยู่ที่ไหนก็ตามพยายาม บอกตัวเองสอนตัวเองอย่ามัวหลงเพลินไปกับ อะไรที่อยู่ข้างนอกไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติลูกหลาน การงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่โลกเขาให้ความสำคัญ อย่าไปมัวเพลิดเพลินกับมันให้เราพิจารณาให้เห็นความจริงแล้วก็รีบ ขวนขวายประพฤติปฏิบัติเอาตัวเองให้มันได้ใจตัวเองให้มัน ลดละให้มันได้ อย่างน้อยที่สุดให้มันเบาบาง เท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละ ถือว่าเราเป็นผู้ที่ไม่ใช้ชีวิตให้ตกอยู่ในความประมาท อันนี้ขอให้พวกเรากำหนดดู ลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าก็ให้เรารู้หายใจออกก็ให้เรารู้ นึกถึงคุณงามความดีของเราที่เคยทำมาแต่อดีต ให้เห็นให้ปรากฏในใจของเราทำใจให้ร่าเริงเบิกบานใน บุญกุศลความดี หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออก หายใจเข้าน้อมระลึกนึกถึง คุณของครูบาอาจารย์พ่อแม่ คุณของคนที่มีอุปการะของเรา แล้วก็น้อมแผ่จิตของเราให้เขาได้มีแต่ความสุขความเจริญ นี่แล้วก็น้อมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร อันนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่า อันนี้ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายแหละที่เขายังมีความทุกข์ทรมานอยู่ ก็ขอให้เขาได้ มายินดีอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลของเรา และให้เขาเหล่านั้นจงพ้นจากความทุกข์ อันนี้เอาพอสมควรแก่เวลา